โอเค
มาเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สองจุดเก้า ขวบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่ถึงนับถอยหลังไปก่อน
นับถอยหลังอีกไม่กี่วัน
อีกไม่กี่วัน
กำลังจะ สองจุดเก้า ขวบปีบริบูรณ์
เฮ้ย
เออ
ซึ่งแน่นอนปีหน้าจะเป็นปีที่แบบปังถูกปะอ้าวเงียบเลยทุกอย่างเงียบ
ไม่คิดเหมือนกันเหรอคะ นี่หนูคิดไปคนเดียวเหรอ
นี่นี่นี่จะคิดกับเธอคนเดียวเหรอเหรอ
คิดเหมือนกันไหม
ทุกคนขออีกที ขออีกที
อ่า
ขออีกทีใหญ่แป๊บนึงอ่ะเออเมื่อกี้เริ่มใหม่เออ สองจุดเก้า ปีหน้าจะเป็นปีที่ปังถูกไหม
ค่ะ อ่า
เอ อนี่ global
ไม่ที่เขาไม่ที่เขาไม่พยักหน้าเพราะว่ามันจะปังตั้งแต่ปีนี้เลย
หุย
ก็พรุ่งนี้เลยค่ะอย่างเงี้ย
อ่าเพราะดูจาก line up ที่โผล่ไปอาชีอีเมื่อวานเออขนลุกขนพองนะฮะ
เออเป็นดาราไหม
อะไรนะ
ดาราไหม
พี่เป็นดาราท่านหนึ่งแล้วเฮ้ยดาราสุดหล่อคนหนึ่งอยู่ข้างฉัน
เออ
ฉันไม่ได้พูดอันนี้ฉันไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดอะไรก็กล้องถ่ายอยู่คุณพี่นะเธอพูดค่ะ
อ้าวฉันเหรอฉันอีกแล้วเหร่อหุยนี่อะไรอ่ะ
ใช ผมยาวขนาดนี้งงมาก
เออผมยาวขนาดไหนเขายังเห็นเป็นรากไทรอยู่ดีละค่ะ
เตรียมรอนเลยเดี๋ยวจะรอนผมติดขนตาตรงนี้เลย
เดี๋ยวปัดฟาร่าเนาะ
เออจะไป
เฮ้ยแต่บอกว่า
จะตีฟาร่าละ
บรรยากาศงานวันนี้ก็ถือว่าแบบเอ้ยยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะ
ใช่คือตอนแรกรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลใช่ไหมแล้วเมื่อวานอ่ะเจออ่ามิตรรักชาวบ้านเมื่อวานบางส่วนที่งานไอฉีอี้
อือฮึ อืม
แล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะแต่คนน่าจะมาไม่เยอะหรอกมั้งประมาณสักหลักสิบหลักยี่สิบ
หลักสิบอ่ะใครไปงานเมื่อวานบ้างยกมือ
เออ
เออเนี่ยอยู่รอดมานี่เท่านี้ตอนนี้
เพราะว่า
<laughs> เมื่อวานคือสู้ไงฉันได้ยินข่าวเพราะว่าฉันตื่นมาเมื่อวานอ่ะฉันเห็นการอยู่รอคอยหน้าเอ็มเฟียแล้วอ่ะใครไปอยู่ต่อสู้เมื่อวานบ้าง
อ๋อ ไม่ ก็ไม่ได้เข้าไปนั่นไง <laughs> ก็อยู่ข้างหน้านั่นไง
เธอสู้กันเกินอ่ะฉันชอบนะ
เออ
แต่บรรยากาศเมื่อวานดีเนาะแล้วก็แบบว่าเขาก็ใส่ชุดคู่กันคนนึงก็ใส่ชุดแบบกางเกงดำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาบีบมาค่ะเนาะเขาบีบมาค่ะ
<laughs> แล้วเมื่อวานอ่ะเจอกันถ่ายงานด้วยกันถามว่านี่เธอใส่ชุดนี้มาเพื่อถ่ายฉันนี่เหรอ
ถ่ายเซอร์ติส
<laughs>
คือจิกโพเอมใส่ถ่ายเซอร์ติสอะเลิศเกิน
เพื่อนใส่เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนส่วนนี่
ถูก เฮ้ยเราบอกเขาเลยเหรอว่าเราถ่ายเซอร์ติสอะไม่แล้วเมื่อวานเนี่ยนี่ถ่าย
อุ้ย
spoil ไป production ใหญ่มาก
เออรอติดตามเร็วๆนี้พูดไปก่อนไม่รู้เหมือนกันอะไรก็ไม่รู้
เออรายการอะไรไม่รู้แบบว่า
ขอแทรกคิวขยับรถค่ะ Honda กง
เอ่อ
สองสองสองห้า
เชียงราย
เชียงรายชายเลียง
เชียงรายเฮ้ยคุณพี่ขับมาจากเชียงรายเลยเหรอ
งงกุ๊บ รถเกินไปป่ะ ยังไม่มีฉันจะไปเอารถขนไปเชียงกงแล้วนะ
โอเคก็ขยับรถด้วยนะคะเป็นเป็นเป็นรถของใครคะฝากขยับรถด้วยอ่ะเรามาที่
อ่าขยับรถด้วยนะฮะ ฝากขยับรถด้วยนะสรุป
ที่เรื่องของเราต่อ
มาเรื่องของเราต่อก็คือเมื่อวานได้ไปงาน Copyright Up ไอ ซี อี ตอนนี้ซีรีส์เป็นยังไงบ้างได้ได้ข่าวว่าแบบไปบุกป่าฝ่าดงกับทุกบ้านมาแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตาลอยอย่างทุกวันนี้นี่แหละ เออแต่ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะทำให้เหมือนแบบเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเรื่องอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ห่างหายจากการไม่เชิงว่าห่างหายแต่คือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เป็นนักแสดงแบบเต็มตัวนึกออกปะคือตอนเราอยู่ในวงเอ่อวง
อืม
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
อ่าฮะ
พูดได้สิ
พูดได้สิใครจะมาหยิกเราอะ
เออ พูดได
มองก่อ้นฉันมองไว้ให้อ่ะพูดเลย
เพราะว่าเป็นก็เป็นวงที่ฉันภาคภูมิใจที่ฉันอยู่
เออ
เออก็เป็นบ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนของฉัน
มันเกิดเลือดม่วงมันแรง
เออก็รู้สึกว่าในสมัยนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้มีบทบาทที่จริงจัง
อ่า
ไปผ่านกล้องมั่งเป็นวุ้นมั่งอะไรมั่งเออ
<laughs> ไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ใส่ชุดไทยแบบจะไปตบตีกับชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผีเป็นอะไรไปก็แบบว่ามันก็ยังไม่ได้แบบว่ามีบทเขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้ชิมลาง
เออ <laughs> บทบาทจริงๆเออ
เออพอครั้งนี้มันแบบได้ลงมาทำการแสดงจริงๆแล้วแบบร่วมกับนักแสดงที่เป็นมืออาชีพทุกๆคนอะไรเงี้ยแบบพอเราไปเจอเขาอะเราก็เก่งกีเดสนึกออกไหม
อือหือ อ่าเก่งกินเดสเลย
ใช่เพราะแต่ละคนเขาโอ้โห
โอ้โห
อย่างเงี้ย
นี่พี่อิงฟ้าตัวเบลอเลย
หมายถึงประสบการณ์เขาสิ
ประสบการณ์เนาะโอเคเป็นยังไงอ่ะเราได้ไปทุกบ้านแล้วตอนเนี้ยพี่เชื่อว่าเท้าที่เห็นอะได้ไปทั้งบ้านดิน
เออ ใช่บ้านน้ำบ้านลม
บ้านน้ำบ้านลมอะ เล่าแต่ละบ้านหน่อยไปแต่ละบ้านเป็นไงบ้างบรรยากาศอะไปบ้านดินก่อน
ไปบ้านดินเหรอบ้านดินนี่เขาว่าจะเป็น feel น่ารัก
อ่าฮะ
เออจะเป็น feel แบบเอออบอุ่น
อ่าแอปเปิลมิม
เออ ใช่เป็นแอปพี่แอปเปิลกับน้องมิมเออ่
อ่าฮะ นี
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาจิ้นใครอ่ะ
อะไร แต่ เขาจิ้นใคร
เขาเฮ้ยมานี่เขาจิ้น
หรือว่าเขาเห็นคลิปเมื่อวานอ่ะ
คิดอะไรพี่ดินกับพี่ไฟอะเหรอ
ใช่ไหม เออ
อ๋อคู่จิ้นใหม่
อาจจะยัง
คู่จิ้น
<laughs> อาจจะยัง
เออ
<laughs> ได้ไง
บ้านน้ำบ้านน้ำก็คือบ้านบ้านดินก็อบอุ่นคือด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราคุยกับพี่แอฟบ่อย
อือหือ
ก็จะโอเคแบบ
อ่ะเบาๆได้สนุกสนานได้
ก็สนุกสนานแต่ว่าพอแล้วก็มาบ้านน้ำอันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย
อืม
แล้วด้วยความที่แบบมุ้ยเป็นพี่อิงฟ้าเป็นชาลอตอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยอาจเกงกีเดสนิดนึงมันมีวันหนึ่งที่ต้องไปถ่ายแล้วมันจะมีซีนที่ต้องคุยกับพี่ฟ้าในฉากมีซีนที่ต้องต่อบทกับพี่ฟ้าสองคน
อือหือ
คืนนั้นอะนอนไม่หลับ
อ่าฮะ
อุ้ย
ฉันตอบบทกับเขา
เล่นกับพี่ฟ้าสองคนเหรอซีนเนี้ยแบบกลัวว่าจะทำเขาเสียเวลาหรือว่าแบบกลัวว่าจะเล่นไม่ได้ไม่ดีอะไรเงี้ยเออแต่พอ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วเป็นยังไง
พอได้เข้าซีนกันจริงๆก็คือทุกคนน่ารักมากชาลอตก็น่ารักมาก
อุ๊ย
ชาลอตคือ คือคือเพื่อนยากอ่ะคือแบบว่า
เป็นยาก
เออแบบน่ารักมากแล้วพี่ฟ้าคือรู้สึกว่าเขาใจดีกว่าที่เราคิดไว้
อ่าฮะ
คือเหมือนตอนแรกเราไปเกรงเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอจริงๆเขาคือเขาใจดีมาก
อืม อื
แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะ
ม
nice กับน้องๆมากๆกับเราที่ใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยใช่
กับเราใช่ไหมเออเขาถือว่าสนุก
ใช่สนุกค่ะ
อ่าแล้วไปบ้านลมของฟินเบค
บ้านโลมฟีนเบคอันนี้คือซีนยากเลย เพราะว่าต้องบุกป่าฝ่าดงไปถือปืนแบกปูนมาบอกปืนอะไรพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ฉันเห็นฉันเห็นรูปเธออ่ะไปเขาเรียกว่าไปทะเลใช่ป่ะ
ใช่ไปทะเล
แล้วต้องแบบว่าไปออกไปออกศึกอ่ะเขาปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะฉันคิดในหัวเลยนะ ชาวีกำลังแบบใส่สูทอ่ะ ว่ายน้ำข้ามทะเลเพื่อไปต่อสู้กับเขาอ่ะ
พี่ชาวีใส่สูทมาทำไม ชาวีมาไหมไม่มา
<laughs> ไปช่วยชลลี่
เพราะว่าซื้อตัดสูตรไม่ทัน
ตัดสูตรไม่ทันในในหัวนั้นฉันคิดแบบนั้นเลยเออแต่ออกมาก็เป็นแบบน้องไฟในเหมือง
เออ เป็นน้องไฟในเหมืองแต่แบบว่าคือยิงปืนก็ก็ก็เรื่องนึงอยู่ละไปยิงบนเรือ
เออ
อยู่อย่างนี้ เออก็สนุกสนานดีทุกคนน่ารัก
น้องไฟใส่สูทลงน้ำทำไม
เออไม่ได้ใส่ไม่มีไม่มีอ่ะเออ
ไม่มี อ่าโอเค อ่ะแสดงว่าตอนเนี้ยก็คือทุกบ้านผ่านไปแล้วเราก็ได้สามารถแบบว่า ปะกับพี่ๆเขาได้หลายคนทั้งแบบพี่น้ำพี่มีมนะแล้วก็อิงฟ้าชาลอตต่างๆแล้วก็ฟรีนเบค
พี่น้ำพี่มิม
บ้าน พี่น้ำพี่มิมอะไรวะ
ใคร
แอปเปิลมิม
เออ
แอปเปิลมิมเออแล้ว
เราไปเปลี่ยนคู่เขาซะแล้ว
เปลี่ยนคู่กันแล้ว
อืม
แล้วเราล่ะบ้านไฟยังไงต่อ เฮ้ยไม่รู้ก็เฮ้ยตามพี่ก็เฮ้ยด้วย
คือ คือจะเริ่มถ่ายธันวาคมนี้
ธันวาคมนี
เปิดกล้องแน่นอนเพราะว่าเร็วๆนี้ภายในเดือนนี้น่าจะต้องมีปิดสักเรื่องแหละ
้ อ่าฮะ อื
เออเพราะว่าก็เร่งถ่ายทำกันอยู่
ม
เพราะว่าก็ได้คิวออนเรื่องแรกมาแล้วก็คือเร็วมาก
อืม อ่ะโหเร็วเร็วจริงนะ
เออ
เพราะว่าดูจาก line up ที่มันมาโผล่มา
พี่รู้วันยัง
ยังไม่รู้
ไม่บอกหรอกแต่ว่าคือเร็วมากจริงๆ
อ๋ออ้าว
ก็คิดว่าน่าจะแบบได้รับชมไม่ไม่นานเกินรอ แต่ด้วยความที่บ้านเราเป็นเรื่องที่สี่เนาะก็อาจจะแบบก็อาจจะต้องรอสักพักนิดนึง
รอไหมล่ะ
อ่า
ถ้าเงียบเหมือนเมื่อกี้ก็คือแบบเริ่มแล้วนะ <laughs> อ่ะไม่ไม่รอหรออ่ะคือตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วดังนั้นรอติดตามได้แล้วแล้วเป็นไงถ่ายคู่กับ
ไม่รอเหรอ
คุณเนย
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ เขาบอกว่าเปิดกล้องธันวาคมนี้
หมายถึงว่าได้เจอแบบอื่นๆไงยังไงต่อ
ก็เหมือนปกติ
เหมือนปกติ มีชีวิตกันเป็นปกติชีวิตคู่ก็เป็นปกติอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนกันปกติ
อ่า
อ่าเออเขาก็เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นไรหนูหนูเป็นไร
ฉันอีกแล้วเหรอ ฉันเข้าซานเตอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละก็แบบก็ปกติก็รู้สึกว่าก็ทำงานกับเพื่อนก็รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรต้องหนักใจเออวันที่แบบเราต้องไปถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ผ่านความยากลำบากกันมา
อ่าฮะ อืม โหกี่ปีไอดอลสาว
สมัยเราเป็นไอดอลอ่ะนึกออกไหมเออสมัยเราเป็นไอดอลสาวแล้วสมัยเราเป็นสาวไทยบงไทยบ้าน
ใช่
เราก็ผ่านความยากลำบากมาแล้ว อันนี้ก็ไม่น่าเหลือบากกว่าแรงอะไร
อ่าดังนั้นพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะรอดูทั้งสี่บ้านเพราะว่ายังไงอะทั้งสี่บ้านอะนี่มีคนนี้เข้าไปร่วมแจม
เออ ใช่
ทุก
ใช
เกือบ่จะทุกซีนโผล่ไปได้คือโผล่
ไม่ไม่ทุกซีน
เอาเหรอไม่รู้นะ
<laughs> เป็นใครเราไปทุกซีนอะ
เป็นผีในเหมือง
ไม่ไม่ทุกซีนแต่ว่าก็ประมาณประมาณนึงให้ให้ไม่หายให้หาย
อ่าฮะ
ไม่หายคิดหายคิดถึงเออ
ให้ อ่าให้หายคิดถึงให้เห็นตลอดนะฮะและนอกจากนี้คือมีงานผลงานอะไรอีกไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เขาเอ๊ะอะไรกันอ่ะ เขาเอ๊ะอะไรกันอ่ะ
คือ มองหน้าไปค่ะเมื่อกี้
อืม
คือคุณพี่รู้อะไรอะเรายังไม่รู้เลยนึกออกปะ
คุณพี่รู้อะไรกันมาคะ พี่ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
คือหนูอะถ้านะตอนเนี้ยยังไม่มี
อ่า
นะตอนเนี้ยยังไม่มีเลยใช่ก็หวังว่าในอนาคตก็จะมีผลงานอื่นๆใดๆให้แฟนๆได้ติดตาม
อ่า
อีกเยอะ
อ่าเรื่องทรงเรื่องสองอะไรอย่างงี้
ๆยังไม่มีจ้ะ
อ่ายังไม่มีอ่าแล้วแล้วรอติดตาม
ใช่ยังไม่มี ไม่ต้องลุ้นยังไม่มีใช
อ่าแล้วก็
่
เซอร์ติส อ่ะเล่าเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่กำลังจะขึ้นรายการให้พวกนางใหม่
อ๋อใช่เซอร์ติสก็จะมีรายการ ก็จะเป็นแบบเหมือนที่เราเคยพูดกันไว้สมัยที่เราทำกันปีแรกว่าเอ้ยเราก็อยากมี production ที่มันดีมากขึ้น
อือฮึ
คือบางคนบอกว่าเราถือกล้องกันเองเงี้ยอุ้ยจะอ้วกจะอ้วกน้ำหนึ่งถือกล้องจะอ้วกจะอ้วกคือคือคอมเมนต์ประมาณนี้
เอาตรงๆฉันเห็นเวลานางถ่ายอ่ะสมบุกสมบันมาก
เออ
คนหนึ่งถือออสโมอ่ะ
คือแบบ
ไม่นิ่งกันสักคนถึงแม้ระบบออสโมมันจะมีระบบกันสั่นน่ะแต่ jerk ยิ่งกว่า jerk อ่ะเธอเธอเคยเห็นถนนลูกรังปะ
คือมัน
ถือกันอย่างนั้นเลย
ก็มันสนุกเกินไง
มันสนุกเกิน
มันสนุกเกินมันเลยมือไม้มันเลยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อ่ะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้รอติดตาม
ไม่รู้เร็วแค่ไหนแต่ว่าเร็วๆนี้มันก็น่าจะเป็นแบบอะไรใหม่ๆให้ทุกคนแบบได้ดูในในเวอร์ชันที่มันดีขึ้น
อ่า
ก็ดีหน่อยสองปีแล้วทำกันมาสองปีละดีบ้างดีขึ้นมาหน่อยอ่า
<laughs> สมบุกสมบันกันมาตลอด
ใช่ก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะชอบกับรายการนี้เอ่อคอนเทนต์นี้ที่แบบทุกคนก็ชอบฟังเราพูดเกี่ยวกับเรื่องประเภทนี้
อ่า หรือเปล่า
ไม่รู้ชอบไหมแต่ชอบพวกเราชอบโอเค
แล้ว เอ๊ะสิบเอ็ดเขาจะมีของขวัญวันกงวันเกิดอะไรปะ
สิบเอ็ดนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย คือแฟ
มองมองตากันแล้วนะว่าพูดได้หรือเปล่า
คือปีเนี้ยมันไม่ได้มีแฟนมีตใช่ปะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ปีเนี้ย มันไม่ได้มีแฟนมีตแต่ว่า ก็จะมีของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆเอ่อให้
เฮ้ย
ให้ให้ทุกคนได้แบบได้รับ
ได้รับ
ไม่รู้ว่าคืออะไร รอ <laughs> พี่บอกว่ารอเกาะรอวันที่สิบเอ็ดใช่
ต้องรอ ดังนั้นอันนี้
ก็ก็ก็ตั้งใจทำให้ทุกคนมากๆเหมือนกันไงก็รอรอได้
ถ้าเปิดรูปให้ดูตอนนี้ได้จะโชว์ตรงนี้
อ่า
แต่ไม่เปิด
มันไม่มีนะสิ
ไม่มีไง
เออ
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปคือ ยังไงต่อจ๊ะน้ำหนึ่งโชว์ตีลังกาสามตลบ มา
อะไรนะ ยืนเหรอหรืออะไร